สวัสดีครับ วันนี้ผม Montri Garden นะครับ ผมจะมาสอนวิธีแล้วก็เทคนิคการแกะเทปนะครับ ที่ใช้ในการพันยอดพันธุ์ดีที่เราพันไว้นะครับ หลังจากที่เราพันไปสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน หรือประมาณ สามสิบ วันนะครับ ไม่เกินนี้จะเริ่มมีการแตกที่เป็นตายอดสีเขียวๆขึ้นมานะครับ ฉะนั้นไอ้ตายอดสีเขียวๆเนี่ยบางทีมันสามารถแทงทะลุพลาสติกได้ บางทีมันแทงทะลุไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านนี่เราต้องช่วยแกะนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะทำให้การโตของมันอะทำได้ช้า มันจะงอ มันจะพับอยู่ในพลาสติกตลอดเลยครับ เราก็ใช้มีดตัด เสร็จแล้วก็แกะนะครับ แกะ แกะ แกะขึ้นมาให้หมดเลย จะสังเกตดูได้ว่านะครับ ยอดไอที่ตาที่มันแตกขึ้นมานะ มันจะเป็นสีเขียวๆเล็กๆนะครับ สีเขียวอ่อนแบบเนี้ย เราก็แกะขึ้นมานะครับ อันนี้ผมเสียบในถุงดำนะครับ ถุงดำพร้อมที่จะไปปลูกหรือว่าไปส่งขายลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ถ้ากรณีที่มันแตกแบบนี้นะครับ เราจะสามารถแบบแกะเทปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าแกะแค่บางส่วนแล้วก็เอาส่วนตรงแผลด้านล่างล็อกเอาไว้ก่อนนะครับ ป้องกันเวลาเวลาเราจะไปปลูกหรือว่าส่งลูกค้านะครับ มันจะได้ไม่ฉีกไม่หักนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับเทคนิคหรือว่าการเสียบยอดไม้มะม่วงนะครับ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในคอร์สเสียบยอดมะม่วงแฟนซีนะครับ
กรณีที่แบบว่าต้นโตแล้วนะครับ ยอดแตกดีแล้วนะครับ ก็คือเสียบในถุงดำนะครับ แล้วก็พันเว้นตาแตกด้านบนเอาไว้ แล้วเราก็เอาออกแดด พอแตกด้านบนแบบนี้ก็คือลักษณะที่แข็งแบบนี้ก็สามารถแกะได้นะครับ แบบนี้ก็คือยอดยอดพันธุ์ดีแข็งแล้ว เราก็แกะนะครับ ก็ใช้ใช้มีดคัตเตอร์หรือมีดอะไรก็ได้นะครับ ตัดเชือกที่เราเราพันเอาไว้ ฉะนั้นวิธีการนี้ผมคือบอกเทคนิคนิดนึงก็คือว่าใครที่พันแล้วไม่ค่อยติดนะครับ ฉะนั้นฝึกพันให้เก่งๆ ให้พลาสติกเนี่ยมันแนบสนิทกับยอดพันธุ์ดีมากที่สุดนะครับ อย่าให้มันหนาเกินจนพันหลายรอบแล้วแบบพองๆบวมๆนะครับ มันจะไม่ค่อยติดนะ ผมสังเกตดูเหมือนพลาสติกมันหลายชั้นนะครับ มันจะทำให้แดดเนี่ยมันส่องถึงยอดพันธุ์ดีเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ มันเลยทำให้ยอดพันธุ์ดีเนี่ยไม่ค่อยโดนแดดแล้วก็เน่านะครับ โอเค อันนี้คือความแข็งประมาณนี้แกะได้เลยนะครับ ผมก็จะแกะไว้แค่ถึงแผลด้านล่างแค่นี้นะครับ แล้วก็ห้ามนะครับ ห้ามใช้มีดคัตเตอร์แกะกรีดลงมาถึงด้านล่างนี้เลยนะ การกรีดแบบนี้มันจะทำให้แผลเกิดขึ้นที่ยอดพันธุ์ดีนะครับแล้วยอดพันธุ์ดีนี่มันคายน้ำมันจะแห้งนะครับ ฉะนั้นเราต้องค่อยๆแกะ แกะอย่าให้มันมีรอยแผลที่ยอดพันธุ์ดีนะครับ มันจะได้ไม่เหี่ยว โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แกะหมดเลยก็ได้นะครับ ในเมื่อมันพันไว้ไม่ได้แล้วแกะออกหมดเลย แค่นี้เลยจบเลยนะครับ ก็เอาไปปลูกได้ละ นะครับ ก็แบบนี้ก็ถือว่า แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สามารถได้ปลูกได้แล้วใบแข็งแค่นี้นะครับ อ่าโอเค วันนี้ผม Montri Garden นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ